ฮอตปังไม่มีใครเกิน ยลโฉมนางเอก 4,000 ล้านฉายานี้ยากกว่าจะได้มา เป็นนางเอกที่อายุน้อยแต่มากความสามารถ เทียบชั้นนักแสดงรุ่นพี่ได้เลย สำหรับจ้าวจินม่าย มีผลงานการแสดงเรื่องแรกในปี 2010 จากการรับบทหนึ่งในซีรีส์ในปี 2012 แม้ว่าช่วง 2-3 ปีแรก จ้าวจินม่ายยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากนัก แต่ว่าตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา ชื่อเสียงของจ้าวจินม่ายก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด และในปี 2019 เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะหนังจีนแนวไซไฟที่ผงาดความปังระดับโลก อย่าง The Wandering Earth ในปี 2019 ที่จ้าวจินม่ายรับบทเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก โดยหนังเรื่องนี้ทำรายได้สูงสุดอันดับ 10 ของโลกในปี 2019 จากการกวาดรายได้เข้าฉายทั้งในจีนและทั่วโลก รวมกว่า 699,760,773 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกเหนือไปจากนั้น หนังเรื่องนี้ก็เริ่มเข้าฉายในจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีน จนกระทั่งสิ้นสุดเทศกาลก็ทำรายได้ทะลุ 4,600 ล้านหยวน ทำให้ชาวจีนตั้งฉายาให้จ้าวจินม่ายเป็นนางเอก 4,000 ล้านที่เด็กที่สุดของประเทศจีน